ขอต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere สถานที่ที่เรานำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทรงพลังที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุด ที่กำลังกำหนดอนาคตของยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่รถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสแรงทั่วโลกนี่คือ 2026 BYD Leopard 8 SUV ลุยทางวิบากสายโหดที่ถูกสร้างมาเพื่อยกระดับความหมายของการผจญภัย ยุคใหม่อย่างแท้จริงตั้งแต่ภาพคอนเซปต์รุ่นแรกถูกปล่อยออกมาโลกยานยนต์ ก็พูดถึงรถรุ่นนี้กันอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้เมื่อ BYD เปิดตัวอย่างเป็นทางการสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ Leopard 8 ไม่ใช่แค่ SUV คันหนึ่งแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า และเป็นภาพสะท้อนว่าทิศทางอนาคตจะเป็นเช่นไรเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Leopard 8 มาพร้อมเส้นสายที่แข็งแรงดุดัน มีแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดคลาสสิกผสานความล้ำสมัยแบบ BYD อย่างลงตัวซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออฟโรดหนาช่วงล่างสูง และแถบไฟเลดแบบเต็มแนวทำให้มันดูเหมือนนักรบถนนตัวจริงทุกส่วนของตัวรถออกแบบมาเพื่อความทนทานไม่ว่าคุณจะบุกป่าฝ่าภูเขาไต่หิน หรือวิ่งทะเลสายดีไซน์นี้ไม่ได้มีไว้แค่ความเท่แต่มันถูกสร้างมาให้รับมือกับทุกสภาพออฟโรดจริงๆ ด้านสมรรถนะ Leopard 8 ใส่ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ประสิทธิภาพสูง ให้กำลังที่เทียบชั้นได้กับเครื่องยนต์ V8 แบบดั้งเดิมแรงบิดที่มาแบบทันทีทันใดทำให้การไต่ทางชัน หรือพื้นที่ขรุขระกลายเป็นเรื่องง่ายระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยกระจายกำลังได้อย่างแม่นยำทำให้การควบคุมมีเสถียรภาพและมั่นใจมากขึ้น เมื่อพูดถึงแบตเตอรี่ BYD ก็ยังคงโดดเด่น Leopard 8 ใช้แบตเตอรี่ Blade ความจุสูงที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยความทนทาน และความเสถียรแม้ในสภาพอากาศสุดโหด คุณสามารถขับทริปยาวท่องเที่ยวทั้งครอบครัว หรือใช้งานในเมืองได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางและเมื่อถึงเวลาชาร์จระบบชาร์จเร็วพิเศษ ก็ช่วยให้แบตเตอรี่กลับมาพร้อมใช้งานได้รวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลารอนานเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสความหรูหราแบบล้ำยุคหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบหมุน อัตโนมัติ พร้อมระบบ D-Link รุ่นใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในศูนย์ควบคุมเทคโนโลยีล้ำสมัยมากกว่ารถทั่วไป การควบคุมระบบต่างๆ ตั้งแต่แผนที่ความบันเทิงไปจนถึงระบบปรับอากาศอยู่ปลายนิ้วสัมผัสภายในรถเน้นความสบายเต็มที่เบาะหนังคุณภาพสูงไฟสร้างบรรยากาศหลังคากระจกพาโนรามาและพื้นที่วางขาที่กว้างทำให้การเดินทางไกลผ่อนคลายสุดๆ ห้องโดยสารเงียบเป็นพิเศษ จากระบบเก็บเสียงขั้นสูงเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัวและสายเดินทางผจญภัย ที่ต้องการความทนทานควบคู่ความสะดวกสบายด้านความปลอดภัย Leopard 8 อัดแน่นด้วยระบบช่วยขับอัจฉริยะทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองเลนรักระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางจุดบอดและกล้องมุมมองรอบคันแบบออฟโรด 360 องศาไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือกำลัง งลุยภูเขาหินระบบต่างๆ จะช่วยดูรอบตัวแทนคุณตลอดเวลาเรื่องความสามารถออฟโรดคือหัวใจของรถคันนี้ ด้วยช่วงล่างลมปรับระดับได้โหมดขับเคลื่อนหลายแบบระบบล็อก differential และโครงสร้างกันน้ำทั้งคันทำให้คุณพามันไปได้แทบทุกที่ความสามารถลุยน้ำลึก และระบบยึดเกาะขั้นสูงยิ่งเพิ่มความมั่นใจ ในสถานการณ์ที่รถทั่วไปไม่กล้าเข้าใกล้แต่สิ่งที่ทำให้ Leopard 8 แตกต่างอย่างแท้จริงคือความลงตัวระหว่างพลังดิบ และความหรูหรา ล้ำอนาคตมัน พร้อมลุยเมื่อคุณต้องการและสงบเงียบหรูเมื่อคุณต้องการความสบาย และทั้งหมดนี้มาจากแบรนด์ ที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีรถไฟฟ้าระดับโลก 2026 BYD Leopard 8 จึงเป็นคำประกาศชัดเจนว่ารถไฟฟ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมือง หรือการเดินทางประหยัดพลังงานอีกต่อไปมัน พร้อมสำหรับภูเขาทะเลทราย และทุกเส้นทางแห่งการผจญภัย หากกระแส EV ทั่วโลกยังคงพุ่งขึ้น เรื่อยๆ รถรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวกำหนดอนาคตของยานยนต์สายลุยอย่างแท้จริง หากคุณชอบการรีวิวลึกๆของ Leopard 8 อย่าลืมกดติดตาม Auto Sphere เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ สุดล้ำการทดสอบจริงและข้อมูล วงในของโลกยานยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในการเดินทางสู่อนาคตครั้งต่อไปครับ